สวัสดีครับ ก็ มาแนะนำนะครับสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่า จะว่าเป็นตัวที่ ใช้เยอะที่สุดก็ว่าได้ณเวลานี้นะครับสำหรับตูดชาร์จ Infinix นะครับ Infinix ไม่ว่าจะเป็น Smart เป็น Hot ต่างๆนะครับ จะใช้ตูดลักษณะเดียวกันหมดนะครับ จะใช้เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นขาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีตรงรุ่นนะครับ ถ้าใครจะเอาก็มีตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนทุกวันแล้วอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือตูดชาร์จตัวนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ มันจะต่างกันตรงไหนนะครับ ดูนะฮะ ตูดชาร์จนะครับ ต่างกันตรงไหนนะครับ อย่างนี้ ตรงนี้นะครับ จะต่างกันที่ขาหลัง ขาหลังจะมีใหญ่ มันจะใหญ่กว่า ดูแข็งแรงกว่านะครับ ก็มาดูนะครับ ว่าเปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไง อันนี้คือเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูว่า เปลี่ยนแล้วมันลงสนิทไหม แล้วมันเป็นยังไงนะครับ แล้วความทนมันต่างกันนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็เหล็กจับบอร์ดนะครับ อเนกประสงค์นะ ก็ถือว่าใช้ดีเลยในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าสามารถเลื่อนหา ตำแหน่งที่เราจะวาง mark ได้นะครับ มันจะเปลี่ยนตูดชาร์จง่ายขึ้นนะครับ นี่เป็นตูดชาร์จง่ายขึ้นนะครับ ล็อกก็อยู่ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดนะครับ เลื่อนหาเอานะครับ ตูดชาร์จไม่ต้องโยกนะครับ ไม่ต้องเอาแหนบไปโยกนะ เวลาเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องโยก เป่าไปมองสังเกตตะกั่วนะครับ พอสังเกตตะกั่วปั๊บนะครับ แล้วก็ไปจับยกขึ้นได้เลยเห็นไหมฮะ มันจะไม่ลายไม่ขาดนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ บางคนก็ จะ วางแล้วเป่าลงเลยนะครับ อย่าไปทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าตูดชาร์จนะครับ โดยไส้ของตูดชาร์จนะครับ ไส้ด้านในนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นไส้ด้านในเนี่ยเป็นพลาสติก พอเป่าลงไปปุ๊บเนี่ย ไส้มันละลายนะครับ พอละลายปุ๊บเนี่ยก็จะชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ จะอยู่ได้ไม่นานครับ ก็ นี่นะครับ ใช้ลวดซับดูดตะกั่วออกนะครับ
เจอใน TikTok
จากนั้นนะครับ ชุดที่เป็น ตูชาร์จนะครับ ที่ตูชาร์จตัวนี้นะฮะ ที่ KT จัดจำหน่ายอยู่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เทคนิคนะครับ ใส่ด้านล่างไปนิดนึง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ พอใส่ด้านล่างไปมาวางครับ นี่ตูดมันจะลงพอดีนะครับ ท้ายตรงนี้มันจะใหญ่นะครับ ท้ายใหญ่แล้วเป็น ปกติมันจะเป็นโลนะครับ มันจะเชื่อมไม่อยู่อันนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับเหล็กนะครับ มันเชื่อมไม่ค่อยอยู่นะครับ สังเกตว่ามันเป็นเหล็ก มันจะเชื่อมไม่ค่อยอยู่ มันจะโยกนะ อันนี้มันเป็นโล นะครับ เวลาเชื่อมมันจะแน่นมาก เวลาเชื่อมนะครับ เวลายึดตั้งขาตั้งหลังให้ตรงนะครับ วางเข้าไปนะครับ ดันตะกั่วเข้าไปจบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดันตะกั่วเข้าไป วางหัวแรงไว้แล้วดันตะกั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน โอเคนะครับ วางหัวแรงไว้นะครับ ดันตะกั่วเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับสำหรับตูดชาร์จนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูขานะครับ ใส่พักไปเล็กน้อยนะฮะ ด้านหลังใส่ฟักไปเล็กน้อย ใส่ฟักไปเล็กน้อยลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าขาติดกัน นะครับ ลากติดได้เลย ลากติดได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ปั๊บนะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูขอดูไปจากกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ครับนะครับเพื่อความคงทนอีกทีหนึ่ง เวลาเปลี่ยนนะครับก็ดูนะครับ เพราะว่า
แบตข้างบนมันปิดรีโมท
ปิดแล้วค่ะ
ชุดล่างนะครับ ชุดล่างเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นที่แบตก็ต้องมาเอาพรุ่งนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นยางนะครับต้องเอาใส่ให้ไว้เหมือนเดิมนะครับยางเนี่ยจะเป็น
แต่จอชาร์จเข้าอยู่นะน่าจะเป็นที่จอมากกว่า
เข้าเหรอ
ยางกันโยกนะครับตัวนี้จะเป็นยางกันโยกเห็นไหมครับจะลงพอดีนะครับ
เข้า 0.9 แต่จอไม่ขึ้น
ไม่ได้แตกต่าง แต่ความทนมันจะดีกว่านะครับ ความแข็งแรงมันจะสูงกว่าตัวเก่านะครับ
ตอนนี้เข้าอยู่นะ
ค่ะ
ไม่เข้า
ที่เขาใส่มา
ไม่ค่ะแต่ว่าจอไม่ขึ้น เข้า 0.9
ปั๊บ นะเดี๋ยวผมล็อกน็อตก่อน
มันเป็นครั้งแรกมันก็เป็นแบบเนี้ยแล้วไปเปลี่ยนถ่านมาเปลี่ยนที่นี่แหละแล้วมันก็ติด
ปั๊บ
เป็นเหมือนกันเลย
เข้าอยู่แล้วค่ะ
ตอนแรกมันติดนะ ชาร์จไฟแล้วมันขึ้นรูปสายฟ้าแล้วมันก็ไม่เข้าเลย
ทำหล่นมาหรือเปล่า
ไม่หล่น แต่ครั้งที่แล้วก็เป็นเหมือนกันเลยครั้งที่แล้วหล่น วันลอยกระทงไงครั้งที่แล้วหล่นโป้ง
ต้องลองแกะดูนะ
เรียบร้อยครับ Infinix ส่วนมากก็แกะแค่ด้านหลังนะครับ ไม่ต้องแกะทั้งหมดนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ด้านหลัง
เดี๋ยวให้ช่างดูก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงก็
แค่แต่วันนี้ไม่ทันแล้วหรอก
ปั๊บ เห็นไหมฮะก็จะชาร์จได้นะครับในลักษณะนี้
ถ้าเป็นที่จอนี่มันมีไหม ที่เก้าตัว
โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะสั่งนะครับ อันนี้มี ของเข้ามาแล้วนะครับสำหรับตูดชาร์จทนของ Infinix นะครับ สวัสดีครับ